คำนับราชินีของฉัน ตอนที่ 44-50 มาให้ยาวๆเลยนะคะ โอเคแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เดิมทีฉันคิดว่าเขาเย็นชา แต่ทัศนคติท่าทางของเขาที่มีต่อคนแปลกหน้านั้นเขามันอบอุ่นเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่คนที่หลานๆรู้จักก็ดีแล้ว นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมที่ออกจากวงการไปนาน แต่กลับปรากฏตัวที่กรุงแบกแดด สถานที่ที่วุ่นวายแห่งนี้น่าสงสัยมาก ฉันต้องคิดหาวิธีไปจากเขาโดยเร็วที่สุด จริงสิ ฉันได้ยินมาว่าเขาเกลียดคนอื่นที่คนอื่นมายุ่งกับเขา คุณคือคุณฮั่วเจ็ดนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไหมคะ ขอบคุณมากที่ช่วยฉันมากๆค่ะ ฉันชื่อเสี่ยหรัน เป็นรุ่นน้องของคุณค่ะ ไม่คาดคิดว่าจะได้พบคุณที่นี่ ขอลายเซ็นให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่เคยเซ็นลายเซ็นให้แฟนๆเลย เฮ้ ไม่ได้จริงๆหรอคะ ฉันชื่นชมคุณมากๆค่ะ และยังเดินตามรอยคุณสู่วงการบันเทิงด้วย อยากให้ฉันเซ็นลายเซ็นที่ไหน อะไรนะ ตรงนี้เหรอ เอ๊ะ ตัวอย่างตอนต่อไปซิลเวียจะทำอย่างไรตามคำแนะนำของคุณฮั่วเจ็ด ที่นี่อันตรายคุณไป ที่นี่อันตรายเกินไป คุณนั่งเครื่องบินของฉันกลับประเทศเถอะ ก็เห็นด้วยกับเขาและกลับไปประเทศจีนพร้อมกับเขา ขอหนีไปอย่างลับๆ โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ขอปฏิเสธเขาหลังจะหันหลังแล้วจากไปอย่างสง่างาม ตอนที่ 45 เสร็จ ที่นี่อันตรายเกินไป คุณนั่งเครื่องบินของฉันกลับประเทศเถอะ นั่งเครื่องบินของคุณอันตรายกว่า ถ้าไม่ได้คุณลากฉันขึ้นรถตอนนี้ฉันอาจอยู่ที่สนามบินแล้ว เบรก คุณหัวเจ็ดนายพลอาหลักเชิญคุณเข้าไปในคฤหาสน์ของเขาเพื่อปรึกษาเรื่องครับ รอฉันกลับมา ในที่สุดเขาก็ไปแล้ว พี่คนขับคะ ไม่รู้ว่าคุณฮั่วเจ็ดจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ฉันต้องกลับไปประเทศจีนเพื่อทำธุระด่วน ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อน ตายแล้ว ผู้หญิงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เหรอ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณฮั่วเจ็ด ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคุณฮั่วเจ็ดเป็นอะไรกัน ท่านพี่สามครับระวังตัวนะไว้นะ อย่าทำให้นางขุ่นเคือง คุณฮั่วเจ็ดไม่เคยอบอุ่นกับผู้หญิงขนาดนี้มาก่อน ฉันคิดว่าในไม่ช้าแล้วเราอาจจะมีคุณนายแล้วครับ ตัวอย่างตอนต่อไป พี่สามพบเสี่ยวหรันแล้ว ต่อไปเขาจะทำอย่างไร ที่เธอลนหาที่ตายเองซะ อย่ากล่าวหาฉันนะ ก็ซิลเวียอยู่บนเครื่องบินแล้ว เขาไม่มีโอกาสฆ่าเธอแล้ว ขอสร้างอุบัติเหตุทางรถยนต์และแก้ไขปัญหา ไม่ทิ้งปัญหาในอนาคต คอ เขาจะให้ชาวบ้านก่อจลาจลไม่ให้มือตัวเองเปื้อน ตอนที่ 46 แย่แล้ว จะปล่อยให้เธอบอกเรื่องนี้กับคุณฮั่วเจ็ดไม่ได้เด็ดขาด แล้วทำไมเธอไม่รอคุณฮั่วเจ็ดกลับมาแล้วไปเองล่ะ ดูเหมือนเธอต้องกลับประเทศจีนเพื่อทำอะไรเร่งด่วน โธ่ ฉันไม่ได้หยุดเธอไว้ เดี๋ยวคุณฮั่วเจ็ดกลับมาไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เธอหล่นหาที่ตายเองนะเองซะ อย่ากล่าวหาฉันนะ ไปตายซะ ขออนุญาตให้บริการครับ ขอบคุณมากค่ะ โครม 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 ขอบคุณค่ะ แต่ฉันจัดการเองได้ค่ะ ยืนขึ้น ตัวอย่างตัวต่อไป ไม่คาดคิดว่าจะถูกผู้ชายบังคับขู่เข็ญ และซิลเวียจะทำอย่างไร กปรับตัวกับโจรพวกนี้อย่างง่ายดาย ขออดทนไว้ เพราะตอนนี้เธอเป็นเสี่ยหลัน ขอบรรลุความร่วมมือกับโจรและจี้เครื่องบินด้วยกัน ตอนที่ 47 ยื่นมือออก นี่เป็นรายการพิเศษหรือเปล่าคะ อีนางสารเลว หากขยับอีกฉันจะฆ่าเธอตาย ตะลึง ยื่นออกมาเดี๋ยวนี้สิ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ฟิว ทุกคนอย่าขยับห้ามกรีด มีคนจี้เครื่องบินนี้ เดินไปข้างหน้า ฉันดูอ่อนแอถูกกลั่นแกล้งง่ายขนาดงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะกลัวเปิดเผยตัวตนฉันไม่อยากถูกเผยแพร่ข่าวว่าเสี่ยหลันต่อสู้กับพวกโจร พวกเขากำลังจะไปที่ห้องนักบิน ตัวอย่างตอนต่อไป คุณฮั่วเจ็ดมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อเขาได้ยินเสี่ยหลันจากไปแล้ว ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะมีอิทธิพลต่อคุณฮั่วเจ็ดมากกว่าที่ฉันคิด ก รีบไปสนามบินและกลับประเทศพร้อมกับเสี่ยหลัน ข โทรไปยกเลิกเที่ยวบินของเสี่ยหลัน ถูกยกเลิกวงเล็บถูกยกเลิกอีกครั้ง ค อยู่เงียบๆดูเหมือนบาดเจ็บเล็กน้อย ตอนที่ 48 คุณฮั่วเจ็ด คนล่ะ คุณฮั่วเจ็ดฉันไม่ได้หยุดเธอ หยุดคุณเสี่ยหลัน คุณเซี่ยไว้ เธอกลับประเทศไปเองแล้ว ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะมีอิทธิพลต่อคุณฮั่วเจ็ดมากอย่างที่ฉันคิดไว้ โชคดีที่จัดคนส่งไปกำจัดเธอแล้ว อาชญากรรมที่ต้องการตัวระดับเอของโลก ฉันต้องการให้คุณกำจัดคนหนึ่งในเที่ยวบิน EK349 และหาโอกาสที่จะฆ่าเธอด้วยการจี้เครื่องบิน ฉันจะจัดชีวิตใหม่ให้คุณในบราซิลเมื่อภารกิจเสร็จสิ้น เครื่องบินเจอกระแสลม กรุณากลับไปที่ที่ของคุณ คาดเข็มขัดนิรภัยและอย่าตื่นตระหนก ก็คือโอกาสนี้แหละ ตัวอย่างตอนต่อไป เดาดูสิว่าซิลเวียกำจัดโจรไปกี่คน ฆ่าได้หนึ่งคนและอีกคนถูกตำรวจทางอากาศจัดการไปแล้ว ขอ ดับเบิลคิวฆ่าดับเบิลคิวอย่างสมบูรณ์แบบ คไม่สามารถเปิดเผยตัวตน ซึ่งไม่ได้ลงมือกับพวกเขา ตอนที่ 49 คลิก ปืนเปล่าไม่มีกระสุนเหรออะปัง แก ไปตายซะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ยิ้ม เป็นเธอเหรอ เป็นเธอที่ทำอะไรกับปืนนี้ ตัวอย่างตอนต่อไป ซิลเวียจะตอบความห่วงใยจากแอร์โฮสเตสยังไง คุณผู้หญิงไม่เป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณค่ะ ฉันกลัวเกินไป จะลุกขึ้นยืนไม่ไหวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ทริปนี้น่าตื่นเต้น จริงๆ ขอไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เป็นไร คุณไปดูว่ามีคนบาดเจ็บไหมคะ ตอนที่50พวกเขาตายแล้ว คุณผู้หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฉันกลัวเกินไป จะลุกขึ้นยืนไม่ไหวแล้วค่ะ อันตรายมากโดนลักพาตัว เกือบโดนลักพาตัวแล้ว ถูกลักพาตัวแล้วนี่ ฉันกำลังคิดว่าความปรารถนาสุดท้าย อะไรเหรอ อะไรหรือเปล่า แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องฆ่ากันเองล่ะ พวกแกอาจจะไม่เชื่อนะ มันคือปืนลงมือก่อนเองไม่ใช่เหรอ มันเพราะสาเหตุของกระแสลมซึ่งทำให้พวกเขายิงผิดแล้วฆ่าอีกฝ่ายต่างหาก มีโจรจี้โง่ๆแบบนี้เหรอ ฉันว่านะมันแปลกเกินไปแล้ว อย่าสนใจมันเถอะ บางทีอาจจะเป็นฟ้าลงโทษก็ได้ น่าสงสารจังเลย เกรงว่าเธอจะทิ้งเงาทางจิตใจไปตลอดชีวิตแล้ว ต่อไปคือข่าวด่วน เกิดเหตุการณ์ที่เครื่องบิน EK 4349 เที่ยวบินจากกรุงแบกแดดไปกรุงปักกิ่ง โจรสองคนจับตัวประกันหนึ่งคน พวกเขาถูกสงสัยว่าเสียชีวิตเพราะเกิดความขัดแย้งกันภายใน ผู้โดยสารและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทุกคนได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้ว ประธานกวนเครื่องบินของเราถูกจี้ครับ โชคดีที่โจรตายโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ แต่ตัวประกันหนึ่งคนหนึ่งตกใจจนเสียขวัญเพื่อชื่อเสียงของสายการบินของเรา เราต้องการให้ไปปลอบใจหล่อนด้วยตัวเองครับ ตัวประกันคนนั้นเป็นใคร หล่อนชื่อเสียหลันดูเหมือนว่าอาชีพหล่อนเป็นศิลปิน ตัวอย่างตอนต่อไป โจหยุนอี้เริ่มแกล้งอีกแล้ว กวนเหยาจะดูออกแผนของเธอหรือไม่ ไม่ทราบว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ก็กวนเหยาถูกเธอล้างสมองมานานแล้ว จะดูออกแผนการของเธอไม่ได้แน่นอน ขอในที่สุดสมองของกวนเย่ก็ใช้งานได้สักที ดูออกแผนการของเธอได้ ขออันที่จริงกวนเหยารู้มานานแล้วแต่เขาไม่ได้บอกออกไป คำนับราชินีของฉัน โปรดติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย